นี่นะครับคือการเทสประตู ลงฉีดน้ำยานะครับ นี่ครับ เดินเข้าไปดูน้ำยา น้ำยาออกแล้วนะครับ นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ น้ำยาไหลแล้วตอนนี้ รถวิ่งเข้ามา ประตูปิดนะครับ ประตูปิดลงสุด น้ำยาทำงานนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็รอเวลาเปิด น้ำยาทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างเริ่มเปียกแล้วนะฮะ น้ำยากำลังทำงานอยู่นะครับ พอน้ำยาหยุด ประตูก็จะเปิดขึ้น เห็นปะ นี่นะครับ เปิดขึ้นแล้วนะครับ พอเปิดขึ้นเสร็จปุ๊บนะฮะ ไอตัวลิมิตน้ำก็จะหยุดทำงานทันที เพราะว่าประตูจะแตะกับลิมิตน้ำอยู่ แต่ถ้าประตูเปิดขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ระบบน้ำก็จะหยุดรันทันทีนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับคือระบบของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ ระบบนี้ต้องดูนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า